สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า การปรับสมดุลฮีโร่และไอเทมนะคะ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคมเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่แน่ๆนะคะ ตัวที่แบบก็จะมี นี่นะคะ ตัวนี้ลิกเกอร์โตโร่คลิกซี่อิลูเมีย แล้วก็ตัวเจ้าแม่กาแล้วก็อลิสนะคะ ถ้าเราอ่านชื่อตัวไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เซียนเรื่องภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ตัวที่ nerf นั่นนะคะ ก็จะมีตัวไอริทอนคีล่าอีโรนะคะ แล้วก็นี่นะคะตัวออเนะคะ AIO อ่ะนะ ทุกคนคือแบบ nerf ตัวเก่งๆ ตัวแบบตัวตึงๆ เยอะมากนะคะ 5 ตัวทุกคน แล้วก็ตัวที่จะปรับนะคะ ก็จะมีซันต้านาตายาแล้วก็พลังแฝงใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะรองเท้า มีเกาะเวทเกาะกันเวทนะคะ แล้วก็ล็อกชิลแล้วก็ดาบอันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีกว่าค่ะทุกคน โอเคค่ะ การปรับ creep เลนกลางนะคะ เราได้ลด HP ของ creep เลนกลางแรกในช่วงแรกของเกม ซึ่งจะช่วยปรับสมรรถภาพให้เกมเลนกลาง ดียิ่งขึ้นเมื่อพวกเขามีเวลามากกับการไปสนับสนุนเลนในอีก 5 นาทีแรก HP ของ creep จะออกก็คือสรุปเลยก็คือนะคะ ก็คือเลนกลางก็พลัง creep ลดลง 20%นะคะ ประสิทธิภาพของป้อมนะคะ ก็จะยิงแรงขึ้นนะคะ นี่การโจมตีพื้นฐานนะคะนี่ 1 และ 2 นะคะ จาก 470 เป็น 510 แล้วก็ฐานของป้อมที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นจาก 630 เป็น 700 นะคะ ทุกคนนี่พลังเพิ่มพลังโจมตีของป้อมให้ผู้เล่นต้องเสี่ยงมากขึ้นนะคะนี่ อัตราเพิ่มพลังการโจมตีของป้อมทั้งหมดนะคะ เป็นจาก 150 เหลือ 125 นะคะ หมายถึงการโจมตีที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่จำกัดขีดสูงสุดของความเสียหายจากการโจมตีต่อเนื่องจากฮีโร่เดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ลดจำนวนโกที่ได้รับจาก Epic Monster ลดลงทุกคนคือแบบ นะคะ skill การเรียก Darkness Monster นะคะ และ buff พิเศษ นั้นทรงพลังเพียงพอเราจึงต้องลดจำนวนโกที่ได้รับจากพวกนี้เป็นเล็กน้อยเพื่อความเสียเปรียบ มีช่องหายใจมากขึ้น อ๋อ มาจาก 70 เหลือ 50 นะคะ โกจาก Dark Slayer นะคะ จาก Abyssal Dragon เหลือ 140 เหลือ 100 นะคะ ทุกคนก็คือ ปรับก็คือแค่ปรับมาใหม่แค่สมรภูมินี้ก็ ถือว่าเอื้อฝ่ายประโยชน์นะคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าทีมตรงข้าม เงินนำไม่เยอะอะไรเงี้ย คือก็แบบพอตีสู้ตีเสมอมาได้นะคะทุกคน แล้วคือเราปกติเราเล่นตัว E ฮีโร่นะคะ คือแบบแทงใจกันมากค่ะทุกคน ปรับสมดุลฮีโร่นะคะ นี่มาค่ะ ระยะการโจมตีจากปกตินะคะ จาก 3M ถึง 2.5 ระยะการโจมตีพิเศษจาก 4 นะคะ ก็คือใครที่เล่นเอโร่ก็จะรู้นะคะว่ามันจะเป็นโจมตี skill ที่ 2 นะคะ มันจะเป็นโจมตีแบบ ปกติจะแบบจะเหลือ 2.5 แล้วก็แบบถ้ามันมีพลังก็จะ 3.5 นะคะ ทุกคนคือแบบโอ้ย นี่นะคะ cooldown การโจมตีพิเศษจาก 10 วิเหลือ 5 วิทุกคน แล้วก็ความเสียหายของการโจมตีพิเศษนะคะ จาก 1.4 AD เป็น 1.5 AD นะคะ skill ที่ 1 นะคะนี่ หยุดศัตรู 0.5 วินะคะ จากแล้วก็เปลี่ยนเป็น slow 30% เป็นเวลา 2 วินะคะ ทุกคนคือแบบ เอ้า อันนี้ทำไมเราอ่านมันเหมือนดู buff อะแต่มันโดน nerf นะทุกคน skill ที่ 2 นะคะ จาก 260บวก1.8 AD เป็น 200 บวก 60 เลเวล 1.8 AD นะคะ ต่อไปนะคะ cooldown จาก 12 ถึง 8 วิเหลือ 11 วินะคะ เมื่อสะสม Berserk ครบ 5 ครั้งจะลด cooldown skill 1 วินะคะ และลด cooldown skill ลง 1 10%หลังจากใช้ skill การ buff โจมตีครั้งต่อไป หากใช้ skill โดน จะ buff การโจมตีครั้งต่อไปนะคะ ตัวซานต้า ต่อไปตัวซานต้านะคะนี่ ความสามารถในการ gank ของซานต้าที่เลเวล 4 นั้นจะแรงเกินไปนะคะ ทำให้ฮีโร่แนวหลังไม่รับการตัวได้ ก็คือ ลดความเร็วในช่วงออกตัวลงนะคะ 30% damage จาก 120 บวก 30 เป็น 140 บวก 30 นะคะ บวก 0.8 AP นะ ตัวนี้ก็ปรับให้มันดีขึ้นนิดหน่อยนะคะนี่ แล้วก็เพิ่มพลัง อ่ะ ต่อไปตัวออยนะคะ โบนัสการโจมตีพิเศษ ตัวนี้ buff เอ้ย ตัวนี้ nerf นะคะ นี่ 150 ถึง 200 เป็น 220 ถึง 250 บวก 0.5 AD โบนัสนะ skill damage ต่อ creep ป่าจาก 30 เป็น 40 นะคะ โล่ที่ได้รับขณะโหนตัวนะคะ จาก 15 max นะคะ เป็น 10 max HP ค่ะ ultimate นะคะ จาก CG 40 ถึง 28 วิ ปรับ โอ้ทุกคนปรับเยอะมาก เป็น 50 ถึง 40 วินะคะ ต่อไปตัว ริกโตนะ ถูกไหมอ่ะ ถูกแล้ว skill ที่ 1 ตัวนี้ buff นะคะ จาก 1.3 AD เป็น 1.5 AD นะคะ เอฟเฟกสถานะแม่น้ำใหม่สร้างความเสียหาย 3-8 HP ที่เสียไป จาก 9 นะคะ ถึง 0.2 เป็นเหลือ 8 นะ อ่ะ skill ที่ 2 นะคะทุกคนลม damage นะคะ 250 ถึง 500 บวก A 1.5 AD เป็น 300 ถึง 600 นะคะ บวก 1 ทุกคนคิดว่า ยกเลิกการลดความเร็วของตัวเอง ก็ต้องแบนแล้วนะคะ เวลากดลง rank นะทุกคน คือฝ่ายเราจะถ้าฝ่ายนั้นเล่นลิกเตอร์นะคะ ฝ่ายเราจะเสียเปรียบนะทุกคน ต่อไปตัวไอรีนะคะ ตัวเนี้ยคือแบบโหดมากนะทุกคน คือแบบเอาไอรีไม่ได้ nerf เยอะขนาดนั้นนะคะ nerf ลงประมาณนี่นะคะ จาก 1.3 AD 1.36 AD เป็น 1.35 AD นะคะ แล้วก็เลเวล1บวก1%ก็ไม่มีแล้วนะทุกคนนี่จากความเสียหายของไอรีสูงเกินไปไอรีในช่วงท้ายทำให้เธอแข็งแกร่งเกินนะคะ จบค่ะ เขาก็เลย buff ลงนะคะ มันโหดเกินค่ะทุกคน ต่อไปโตโร่นะคะ สามารถทนต่อการบาดเจ็บได้ ดีแล้วเราจึงเพิ่มสร้างความสามารถเสียหายของ skill ที่ 2 เพื่อเพิ่มความสามารถในการยับยั้งของเขาโอ้ทุกคนแค่ไม่ buff ก็โกงแล้วอะเนี่ยนะคะนี่ 1.0 AD 5%นะคะ จากเป็น 1.0 AD บวก 8 กายภาพนะคะ ประเภทสร้างความเสียจากกายภาพนะคะ เปลี่ยนเป็นเวทนะทุกคนคือแบบ ฮะ จริงเหรอจริงเหรออ่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าช่อง YouTube ต่างๆ จะมาสอนเล่นตัวโตโร่ไงเราคิดว่าจากกายภาพปรับเป็นเวทอะคิดว่าน่าสนใจพอตัวนะทุกคน ประสิทธิภาพโดยรวมของคิซซี่ต่ำกว่านะคะ ก็คือมันประสิทธิภาพมันต่ำนั่นแหละค่ะ มาดูนะคะ damage จาก 500 บวก 75 เป็น 525 บวก 80 ultimate จาก 275 บวก 75 เป็น 320 บวก 90 นะคะ เดี๋ยวเราอะสมมติว่าใครขี้เกียจไปอ่านนะคะ เราจะให้ลิงก์ไปอีกทีนะทุกคน คือแบบหลายคนอาจจะบอกว่าเนี่ยเราพูดไม่รู้เรื่อง ประมาณนี้นะคะ นาตาย่านะคะนี่ เราจึงยกเลิกล้างสถานะควบคุมของ skill ultimate ไว้เพื่อเหลือการป้องกันสถานะหลังใช้งานจะเพิ่มโล่ให้แทนนะคะ ยกเลิกเอฟเฟกต์ล้างสถานะนะคะ จากอูทุกคนเพิ่มโล่เยอะนะเนี่ย จาก 500 นะคะ เป็น 850 นะ แล้วก็ 1,700 แล้วก็ 1.01 AD นะคะ ต่อไปตัวนี้ชื่ออะไรอะเจ้าแม่กากี เจ้าแม่กากิอะไรเงี้ย อ่ะ เราเรียกไปงั้นแหละนะทุกคน นะคะ ลดการโจมตีปกติใส่ป้อมลดลง 50%แล้วก็ ปรับความสามารถในการล่าอุ้ยมึงอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะทุกคน อุ้ย slow down 2วิเป็นเหลือ1วินะคะ skill ที่2นะคะจาก250เป็น350บวก665 AP นะคะเพิ่มความเร็วจาก 30% เป็นเวลา1วิเป็น75ถึง175เป็น1วิ คิดว่าแรงอ่ะทุกคนแรงมากนะคะเพิ่มความเร็วนะ จาก2ถึง7% เป็น15ถึง40ยกเลิก ภาษีเพิ่มพลังเวทนะคะ อ่ะลิ้นพันนะคะพูดมันพูดเยอะนะคะ ultimate นะคะจาก55เป็น90ครั้งนะคะ มันจะตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบพุ่งพุ่งพุ่งเหมือนเราเล่นยานอวกาศนะทุกคนคือแบบต้องไปลองเล่นแล้วแหละทุกคน ต่อไปนะคะ damage จาก80บวก20นะคะเป็น64บวก16นะทุกคน ต่อไปตัวอาริสนะคะแค่นี้ก็โกงอยู่แล้วนะทุกคน อาริสอะแค่นี้ก็ปั่นแล้วนะ จากความเร็วพื้นฐานนะคะจาก360เป็น350แล้วก็หลังจากใช้ skill วิ่งเร็วขึ้น 20% เป็นเวลา1วินะคะถึง 20% เป็นเวลา2วิ skill ที่1 cooldown จาก9ถึง6เป็น8ถึง6วินะคะ skill ที่2นะคะโร่จาก200ถึง400เป็น300ถึง600บวก8 AP นะคะเป็นเวลา5วิปรับเป็น3วิค่ะทุกคน เพิ่มความเร็วนะคะ 30% เป็นเวลา2วิ2 20% เป็นเวลา2วินะคะ เพิ่มทุก 3% ทุก HP โบนัสนะคะ cooldown 1ถึง8 S 2ถึง9วินะคะ เพิ่มความเสียหายเวทครั้งแรกนะคะ จาก slow down นะคะทุกคน เป็น 25-30% เป็น 20 นะคะแล้วก็ cooldown 30% เป็น 40 วินะคะ อิลูเมียนะคะทุกคน ตัวอิลูเมียนะคะ จาก ความเร็ว skill นะคะจาก 10 เมตรนะคะเป็น 12.5 วินะคะ เป็นวินะคะต่อวินะทุกคน ระยะ skill นะคะ 8.5 ถึง 9m นะระยะ skill การ buff skill นะคะ3ถึง3วิเปลี่ยนเป็น5วินะคะ ความเสียหาย buff skill ที่1นะคะ 1.8 เท่า เป็น2เท่านะคะความเสียหาย325นะคะบวก40เป็น 325บวก35แล้วก็บวก 0.375 AP นะคะ skill ที่ 2 จาก 5 เมตรเป็น 6 เมตรนะคะ cooldown 10 ถึง 7.5 นะคะ เป็น 12 ถึง 8 นะ เพิ่มความเร็วจาก 50% เป็น 30 ถึง 50 นะคะ ระยะเวลาการลดความเร็วศัตรูจาก 1.5 เป็น 2 วินะคะ การใช้ skill นี้ จะไม่ได้รับ buff สะสมอีกต่อไป อ๋อ ultimate ไงทุกคน cooldown จาก 70 ถึง 50 นะคะ เป็น 80 ถึง 60 นะ โอเคค่ะ ตัวคิรานะคะ ความเร็วเพิ่ม buff ความเร็ว nerf ความเร็วในการเคลื่อนที่นะคะ จาก 30% เป็น 40 นะคะนี่ บางฮีโร่นั้นยากที่จะหลบหนีนะคะ เขาก็เลย buff ลง กิลเดอร์นะคะทุกคนจาก 400บวก100บวก 1.2 เป็น ความเสียหาย skill ที่ 1 นะคะ เป็น 045 เป็นบวก 110 นะคะ ทุกคนคะขออภัยด้วยนะคะ คือวันนี้คือเราเบลอมากนะคะ ก็จะพยายามมา อัปเดตให้ทุกคนแบบให้ได้ฟังกัน พูดกันเร็วๆนะคะ ทุกคนก็คือ สมองเบลอนะคะ เราอ่านผิดไปอะไรก็อย่าว่ากันเลยนะคะ ก็ไปอ่านเองได้นะคะ <laughs> หรือว่าอยากให้เราอะทำคลิปแบบไหน หรือว่าจะมีคนฟังพูดเราพูดมาถึงตอนนี้ไหม หรือว่าอยากให้เราอะทำคลิปยังไงแบบ เวลามันปรับสมดุลฮีโร่อย่างเงี้ย อยากให้เราทำยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอก แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลยมานั่งอธิบายนะแค่เพราะว่าอ่ะไม่มีเพราะว่า ไม่มีอะไรไม่รู้บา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 นะคะทุกคน stun นะคะ skill ที่ 2 เป็น 0.6 เป็น 0.56 วิแรงนะคะเนี่ย ต่อไปตัวทอนนะคะ อะไรนะ ตอนเมื่อประมาณต้นเดือนนะคะ ทอนอะ buff แล้ว buff ขึ้นนะคะ แต่ตอนเนี้ยก็ nerf ลงดีมากทุกคน คือมันแบบแรงอะมันแรง กระสุนม่วงนะคะ damage ในช่วงท้ายเกมของทอนนั้นรุนแรงเกินไปแม้แต่ฮีโร่สายแทงยืนไม่ไหวดังนั้นเราจึงลดอัตราความแรงของกระสุนม่วงลงบางส่วน อ๋อ skill ที่คือปกติเชื่อชื่อ นี่ นะคะนี่ 2 3 4% เป็น 2 3 4 บวก 1 1.5 0.5 7.5 1% ทุก 100 อันนี้ทุก 250 นี่นะคะ ดูแค่ตรงนี้นะ ดูตรงเมาส์เรา นะคะนี่ดูตรงเมาส์เรานี้ nerf ลงเหมือนกันเลยนะคะ ฟลอเรนติโนตัวนี้ก็แรงนะคะ skill ของฟลอเรนติโนนั้นยากที่จะตอบโต้กลับนะคะเราจึง ได้ ทำกระทั่งบุกเข้าไปโจมตี ฝ่ายตรงข้ามอย่างง่ายเราคิดว่าต้องปรับแก้ไขเขาเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยนะคะมาดูกันดีกว่านะคะ Possessive นะคะเอาออกความเสียหายแรงขึ้น 10% นะคะหลังจากการแทง พลังงานจาก0เป็น50นะคะ ดอกไม้เป็นพลังงานเป็น100เหลือ50นะ skill ที่2นะคะพลังงาน100เป็น50นะคะ ultimate จาก5เป็น3วินะคะ เก็บดอกไม้เพิ่ม1วิ เอฟเฟกต์ตนเองนะคะสามารถป้องกันศัตรูที่ไม่ใช่เป้าหมายแล้วความเสียหายลดลงจากบนสนามทำลดก็ ได้รับความเสียงงอ่ะทุกคนไปอ่านเองนะคะ ลินพรันตัวนี้นะคะ เป็น พลังแฝงที่มาเพิ่งมาตอนต้นเดือนนี้นะคะนี่ skill อะเคมี่ได้รับการโจมตี จาก15เป็น20วินะคะ cooldown โกนะคะ25เป็น20 1,200เหลือ900ต่อไปอุปกรณ์ต้านทานเวทนะ ก่อเวทนะคะจาก110เป็น90นะคะ240เหลือ200นะคะ นี่เมื่อก่อนตอนนี้ ก่อเวทลดลงนะคะจาก360เหลือ260นะ ก็ skill ติดตัวได้รับเกาะ 0.1 แล้วก็ล็อกชิลนะคะนี่เมื่อก่อนก่อเวท180นะคะ ก่อกายภาพ80พลัง อันนี้เขา เอาก่อเวทออกไปเอาทุกคน buff แล้ว buff อีกปรับแล้วปรับอีกนะทุกคน จากตอนหลังนะคะเหลือแต่กายภาพแล้วก็พลังชีวิตนะคะ skill พิเศษ หากโดนโจมตีใน3วิจะสร้างโล่ HP สูงสุด 30% ที่เสียไปเป็นเวลา3วิหลังจากใช้ skill นี้พลังโจมตีของตัวเองก็จะลดลง 70% เป็นเวลา 3-6 วิ ตัวก่อนนะคะราคาปรับราคาให้แพงขึ้นนะคะแล้วก็ อยากได้น้ำขิงสักแก้วนะคะตอนนี้ ราคา จาก 1,780 เป็น 1,900 นะคะความเร็วก็ 300 อัตราคีแล้วก็เพิ่มความเร็ว แล้วก็นี่เหมือนเดิม สามารถโจมตีคีได้ CG 0.35 วิอันนี้เป็น 0.3 วินะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่ขี้เกียจฟังเราพูดนะคะ แล้วก็ดูแค่เนี้ยแล้วก็รู้เลยว่าตัวไหน nerf ตัวไหน buff นะคะ ก็จะเอาไปเล่นกันนะคะทุกคน คือเราอ่ะก็ไม่ได้เรื่องโปรเรื่อง ROV ขนาดนั้นนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ลิงก์เว็บนี้นะคะ เข้าไปอ่านกันอีกทีนะคะทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะ ก็คือว่าวันเนี้ยเราคิดว่าวันเนี้ยจะไม่อัพคลิปแล้วนะทุกคน แล้วก็แบบมันมาข่าวสารมันมาต้องอัปเดต Active ตลอดนะคะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาแจกคูปองเร็วๆนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ